ในเรื่องของทรงกระบอกนะครับ เวลาเราจะหาพื้นที่ผิวเนี่ยนะครับจะต้องเกิดจาก2พื้นที่ฐานนะครับ บวกกับพื้นที่ผิวข้าง ซึ่งถ้าเกิดเราตัดทรงกระบอกออกมาเนี่ยเราจะพบว่า ตัวทรงกระบอกที่ว่านั้นนะครับ พื้นที่ฐานของมันนั้นฐานเป็นรูปวงกลม
ตอนทรงกระบอกกับการออกแบบ สวัสดีค่ะคุณโซ
สวัสดี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านโซ่เพนติ้งอีกครั้งครับ ร้านสีที่มีสีทุกชนิด ทุกอย่างรับประกันความคงทนทนยันลูกหลานเลยนะครับทนยันลูกหลานเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะทรายถึงตัดสินใจมาร้านคุณโซ่เนี่ยแหละ เพราะพอดีค่ะทรายจะต่อเติมบ้านแต่บ้านของทรายตรงส่วนนี้นะคะทรายคิดไว้แล้วว่าจะต้องเป็นรูปทรงกระบอกค่ะ
ครับ ทรงกระบอก
รวมถึงเสาก็ต้องเป็นทรงกระบอกด้วย
เสาก็ทรงกระบอกอีกแล้วครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าทรายไปได้แรงบันดาลใจมาค่ะ จากรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยตอนรูปทรงทนแรงค่ะ
เป็นยังไงครับน่ะ
ไปดูค่ะ
อะไรเนี่ย
เห็นกระดาษพวกนี้ไหมครับ เพื่อนๆคิดว่าจะต้องทำยังไงให้กระดาษที่แบนๆเรียบๆแบบนี้ รับน้ำหนักของในตะกร้าจิ๋วให้ได้เยอะที่สุด ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย
เราลองพับเป็นรูปสามเหลี่ยมดีไหม ดีดีเนาะ มันจะแข็งแรงกว่าไหมเนี่ย แข็งแรงกว่าแน่นอน ไปตรงนู้นกันเลย โอเค เช็คโอเค เสร็จแล้วก็ใส่นี่ลงไป 1 2 3 4 17 18 19 20 21 22โอ้ได้22 อัน สี่เหลี่ยมดีกว่า โอเค ถ้างั้นเราลองมาพับกัน สี่เหลี่ยมอาจจะแข็งแรงกว่าสามเหลี่ยมก็ได้นะ ทำ ได้แล้ว 1 2 19 20 21 22 23 24 48 49โอ้49 แข็งแรงกว่าสามเหลี่ยมอีก ใส่แล้วนะ 1 2 24 4 25 46 47 48 65 66 74เหรียญแล้วยังไม่ล้มเลย ตอนนี้ได้ 74 เมื่อกี้ได้ 49
รูปทรงกระบอกสุดแข็งแกร่งรับน้ำหนักได้เยอะสุดๆทรงกระบอกชนะเลิศ
เย้
โอ้โห ดีเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยเอ๊ะไม่ทราบว่าคุณทรายสนใจจะซื้อสีแบบไหนครับชนิดใด
ค่ะ อืม
ขนาดเท่าไหร่ครับ
อ๋อคือแชร์ก็จะมาปรึกษาคุณโซ่เนี่ยแหละค่ะว่าจะต้องซื้อสีทั้งหมดกี่ถังกี่แกลลอนเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดซื้อเยอะไปทิ้งก็เปลืองเงินนะคะถ้าไม่พอก็ต้องมาซื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม เยี่ยมเลยครับนั่นแปลว่าคุณทรายจะต้องใช้ความรู้เรื่องการคำนวณเกี่ยวกับพื้นที่ผิวทรงกระบอกครับ
อ๋อเหรอคะช่วยได้เหรอคะ
ใช้ได้เลยครับ
งั้นทำยังไงคะ
อ้าวถ้ามีคำถามและอยากหาคำตอบไปหาคำตอบได้ในรายการ Why Room ห้องพิเศษใส่ไข่
WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่
พอผมดูห้องคุณทรายแล้วเนี่ยเห็นว่ารูปทรงของห้องเนี่ยนะครับเป็นทรงกระบอกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
รวมถึงเสาเนี่ยก็เป็นทรงกระบอกเหมือนกันด้วย
ถูกต้องค่ะ
งั้นเรามาเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของทรงกระบอกกันดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
ในรูปแบบทรงกระบอกนั้นยกตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งไอ้ทรงกระบอกที่ว่านี้จริงๆแล้วมันเป็นรูปฟอร์มของปริซึมนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าปริซึมนั้นฐานของมันเป็นวงกลม
อ๋อ
นะฮะจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่าตัวปริซึมนั้นนะครับฐานเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับเป็นเหลี่ยมต่างๆตามรูปฟอร์มวงกลมจริงๆก็เป็นเหลี่ยมนะครับ
โอ้
แต่เพียงว่าเหลี่ยมนั้นมันเยอะมากๆๆๆๆๆๆจึงเห็นเป็นรูปของวงกลมนั่นเอง
อืม วงกลมค่ะ
คราวนี้นะครับในรูปฟอร์มของทรงกระบอกนั้นฐานที่ว่านั้นยังคงเป็นเหมือนปริซึมเลย
ค่ะ
นะครับด้วยนิยามของสูตรของ ปริซึมที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ผิวมีสูตรว่า2พื้นที่ฐานบวกเส้นรอบฐานคูณสูงในทรงกระบอกก็เป็นเช่นเดียวกันครับเพียงแต่ว่าฐานของมันนั้นสังเกตไหมครับว่าฐานมันเป็นรูป
วงกลมค่ะ
ตรงนี้นะครับจะอธิบายด้วยรูปแบบตรงนี้ง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าเรานะครับต้องการพื้นที่ผิวของที่เราจะทาสีเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ผิวคือส่วนที่จับต้องข้างนอกได้เราไม่สามารถเอาไปจับข้างในนั้นได้
ค่ะ อ๋อ
พื้นที่ผิวเนี่ยอย่างที่บอกครับว่ามันมี2สูตรนะครับซึ่งเป็นสูตรกระจายกันนะครับกับอีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรเต็มๆของมันสูตรเต็มๆก็คือ2พื้นที่ฐานนะครับบวกพื้นที่ผิวข้าง
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นสูตรการกระจายก็จะเป็น2พื้นที่ฐานบวกเส้นรอบฐานคูณสูง
อืม
สาเหตุที่ไปที่มาตรงนี้หลักการง่ายๆเป็นแบบนี้ครับลองนึกภาพตามนี้นะครับถ้าเรากางนะครับรูปทรงที่เป็นรูปทรงกระบอกออกมา
ค่ะ
เสร็จปั๊บผมรบกวนคุณทรายหน่อยครับ สังเกตไหมครับว่าเมื่อเราตัดทรงกระบอกออกมา น้องๆจะเห็นว่าฐานของมันนั้นจะมี2อัน
เป็นวงกลมสองอันค่ะ
ใช่ครับซึ่งพื้นที่ฐานของเราเนี่ยนะครับตามคอนเซ็ปต์นะ2พื้นที่ฐานที่ว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
บวกกับนะครับพื้นที่ นะครับผิวข้าง สังเกตเห็นไหมครับว่า ฐานของเราเป็นรูปวงกลม
ค่ะ
สูตรพื้นที่วงกลมเนี่ยมีสูตรว่า
พาย r ยกกำลังสองค่ะ
แสดงว่ามันคือ2 พาย r ยกกำลังสองครับ
อ๋อเพราะมีสองรูป
ใช่แล้วแต่คราวนี้ผิวข้างเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่า พาร์ทนี้ ใช่ค่ะ
คุณทรายสังเกตเห็นไหมครับว่าในสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นด้านกว้างของมันเนี่ย ตรงกับความสูง ของ
โอ้
ทรงกระบอกพอดีเลย
ส ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะกำหนดนะครับด้านข้างของผิวข้างเนี่ยนะครับด้านกว้างนี้เป็นความสูงได้
อ๋อค่ะ
คำถามต่อมาคือสังเกตเห็นด้านยาวไหมครับ
ค่ะ
ด้านยาวของทรงกระบอกนี้มันยาวเท่าไหร่ เราจะวัดยังไง คุณทรายลองโค้งมันกลับมาสิครับ
โค้งกลับมา
ให้น้องๆดูสิครับ มันพอดีเลยใช่ไหมครับ
ให้ชนกันนะคะ
นี่เลยปิดฝาได้พอดีเลย
นี่ นี่
แสดงว่า ด้านยาวเนี่ย
ค่ะ
มันยาวเป็นเส้นรอบวงกลมหนึ่งวงพอดีเลย
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งเส้นรอบวงกลมที่ว่านี้หรือเส้นรอบรูปวงกลม
อืม
มีสูตรว่า2 พาย r
ค่ะ
ดังนั้นนะครับด้านยาวตรงนี้เป็น2 พาย r ด้านกว้างเป็น h หรือความสูงนะครับพื้นที่เฉพาะสี่เหลี่ยมหรือผิวข้างนี้จึงมีสูตรว่า2
ค่ะ
พาย r h
อ๋อค่ะ
นะครับดังนั้นสูตรพื้นที่ผิวของทรงกระบอกจึงมีสูตรว่า2 พาย r ยกกำลังสองบวกกับ2 พาย r คูณสูงตรงหรือ h นั่นเอง แต่ว่าเราจะสังเกตไหมครับว่าในรูปทรงของทรงกระบอกนั้น มันจะไม่เหมือนกับพื้นที่ผิวของปริซึม เพราะว่าปริซึมนั้นฐานเป็นรูปอื่นๆมากมาย
อืมค่ะ
มันจึงต้องแปรเปลี่ยนไปตามฐานต่างๆแต่ในทรงกระบอกฐานเป็นรูปเดียวเลยครับคือเป็นรูปวงกลม
ค่ะ วงกลม
จึงมีสูตรว่า2 พาย r ยกกำลังสองบวกกับ2 พาย r คูณ h นั่นเอง
ค่ะ
คราวนี้คำถามก็คือ เวลาที่เราคูณด้วยพายซึ่งมีค่าประมาณ 22 ส่วน 7 หรือมีค่าประมาณ
ค่ะ
3.14 ในสูตรนะครับคุณทรายจะเห็นว่าเราจำเป็นต้องคูณมันถึง2ตัวด้วยกัน
ค่ะ
แล้วเราต้องเสียเวลาในการคูณรัศมีเพิ่มขึ้นมาเหมือนเดิม
อ๋อ
โอ้มันทำให้เราคำนวณยากขึ้น
ค่ะ
แต่น้องๆสังเกตเห็นไหมครับว่า ใน2 พาย r กำลังสองและ2 พาย rh
ค่ะ
มีตัวประกอบร่วมอยู่
ใช่ค่ะ
ตัวประกอบร่วมของมันก็คือ
2 พาย r ค่ะ
งั้นเราก็ทำการดึงตัวประกอบร่วมออกจะได้คูณเลขง่ายขึ้น
อ๋อ
เราดึง2 พาย r ออกจากพจน์แรก
ค่ะ ค่ะ
พจน์แรกนั้นมี2 พาย r กำลังสองแปลว่ามี
อืม
r ยกกำลัง
2ค่ะ
ซึ่งหมายความว่ามี r กี่ตัว
2 ตัวค่ะ
2 ตัวคูณอยู่ดึงมา1ตัวนะครับพจน์แรกจึงเหลือเพียงแค่
r เดียวค่ะ
ในพจน์หลังครับมี2 พาย rh เราดึงตัวประกอบร่วมคือ2 พาย r ออกจึงเหลือเพียงแค่
h ค่ะ
ดังนั้นอีกสูตรหนึ่งก็เลยมีสูตรว่า2 พาย r คูณกับวงเล็บ r บวก h
อา
เพื่อช่วยในการคำนวณแต่จะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อ
ค่ะ
ตัวโจทย์หรือเนื้อหาหรือข้อสอบถามหาพื้นที่ผิวทั้งหมดเท่านั้นครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าถามแยกกันระหว่างนะครับพื้นที่ฐานหรือว่าพื้นที่ผิวข้าง
ค่ะ
ก็มีความจำเป็นต้องย้อนกลับไปใช้ตัวเดิม
อ๋อ
ซึ่งผมแนะนำว่าเราจะต้องจำถึง2รูปแบบด้วยกันครับ
ค่ะ
ทั้งแบบที่เป็นสูตรเต็มที่ไปที่มารวมถึงสูตรลัดในการคิดทั้งหมดครับ
ค่ะ
สมมุติว่านะครับห้องคุณทรายที่ไปวัดมาเนี่ย
ค่ะ
คุณทรายวัดมาเท่าไหร่ครับตอนเริ่มต้นรัศมีของจุดศูนย์กลางของห้องคุณทรายเนี่ย
อยู่ที่ 14 เมตรค่ะ
14 เมตรเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ห้องใหญ่เลย
แล้วความสูงของห้องคุณทรายเนี่ยที่วัดมาเนี่ยสูงเท่าไหร่ครับ
10 เมตรค่ะ
โอ้
สูงมากค่ะ
เอาละครับถ้างั้นผมขออนุญาตพาคำนวณกันก่อนนะครับสมมุติว่าคุณทรายต้องทาสีนะครับทั้งหมดเลยทั้งผนังพื้นนะครับทั้งพื้นล่างแล้วก็เพดาน
ได้ค่ะ อืม เพดาน ค่ะ
เอาแบบทาหนึ่งรอบนะครับ
ค่ะ
เรามาคำนวณก่อนครับตามนะครับสูตรการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกมีสูตรว่า2พื้นที่ฐาน
ค่ะ
บวกกับพื้นที่ผิวข้างซึ่งพื้นที่ฐานของเราเป็นรูปของวงกลม
ใช่ค่ะ
ก็มีสูตรว่า
2 พาย r ยกกำลังสองค่ะ
เยี่ยมเลยครับและก็พื้นที่ผิวข้างซึ่งพื้นที่ผิวข้างมีสูตรว่านะครับเส้นรอบฐานคูณสูงเพราะเส้นรอบฐานที่ว่านั้นฐานเป็นวงกลมรอบฐานก็เลยเป็น
2 พาย r h ค่ะ
โอเคครับแล้วต้องคูณสูงด้วยใช่ไหมครับคราวนี้เนื่องจากว่าเราต้องการทาสีตั้งแต่ผนังพื้นและเพดานไปทั้งหมดนั้นเราก็ต้องคิดรวมกัน
ใช่ค่ะ อืม
เมื่อต้องการคิดรวมกันก็สามารถที่จะดึงตัวประกอบร่วมได้
อาค่ะ
โดยไม่มีความจำเป็นจะต้องไปนั่งคูณพาย2ครั้ง
ค่ะ
ก็จะได้เป็น2พาย r
ค่ะ
นะครับวงเล็บ r บวก h นั่นเอง
อืม
คราวนี้ลองสังเกตนะครับว่าตัวรัศมีของห้องของคุณทรายเนี่ย
ค่ะ
มันเป็น14ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็น14นะครับเป็น7เป็น21เป็น35พวกนี้เป็นตัวประกอบร่วมของ7ครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ค่าพายเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็ควรจะเลือกใช้
22ส่วน7 ค่ะ
22 เยี่ยมมากครับจริงๆแล้วเราสามารถใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับว่าเป็น 3.14 ก็ได้หรือว่า22ส่วน7ก็ได้เพราะเป็นค่าประมาณครับ
ค่ะ
ใช้อะไรก็ได้แต่นะตอนนี้เพื่อให้เกิดการคำนวณที่ง่ายขึ้นน้องๆทางบ้านต้องใช้เป็น22ส่วน7ครับหรือ
ค่ะ
ถ้าตัวโจทย์กำหนดให้ใช้อะไรก็ต้องใช้ตัวนั้น
อ๋อค่ะ
และตอนนี้ผมขออนุญาตใช้22ส่วน7แล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ลองคำนวณแบบคฤหาสน์ของคุณทรายดูน้องๆสามารถไปลองคำนวณอยู่ที่บ้านได้นะครับตอนนี้เปลี่ยนจากตัวพายไปเป็น22 ส่วน 7 ครับ2คูณ22ส่วน7คูณรัศมีที่ว่านั้นคือ
22 ส่วน 7 14ค่ะ
ในวงเล็บนั้นจะต้องเอารัศมีไปบวกกับความสูงใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น14บวกกับ
ค่ะ 10ค่ะ
ซึ่งนะครับ7ตัวนี้ที่เป็นตัวหารสามารถที่จะตัดทอนกับ14 ได้
อา
ก็จะตัดออกมาเป็น
2ค่ะ
ซึ่งก็จะได้คูณออกมาเป็นเหลือ2คูณ22ครับคูณ2แล้วก็คูณ
24ค่ะ
24ครับซึ่งถ้าเกิดว่าคำนวณทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะได้พื้นที่ผิวทั้งหมดของการทาสีจะต้องใช้พื้นที่ถึง
2,112 ตารางเมตรค่ะ
เห็นไหมครับว่าคุณทรายต้องใช้นะครับพื้นที่ในการทา1รอบนะครับ 2,112 ตารางเมตรนั่นเองครับ
ค่ะ อา ค่ะ
คราวนี้ครับมาลองดูอีกรูปแบบหนึ่งครับ
ค่ะ
อย่างในข้อที่แล้วหรือในโจทย์ข้อที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงกรณีที่มีรัศมีให้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอีกรูปแบบหนึ่งไม่ให้รัศมีมาล่ะ
อืม
ยกตัวอย่างอย่างนี้ดีกว่าครับบ้านคุณทรายพอจะมีอะไรที่เป็นรูปทรงกระบอกไหมครับ
มีกล่องกระดาษค่ะอ้อ
สมมุติว่ากล่องกระดาษของบ้านคุณทรายเนี่ยนะครับให้มาว่าสูงสัก20นิ้ว
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเส้นรอบฐานของ กล่องกระดาษที่ว่านี้ยาวสัก28พาย
ค่ะ
เป็น28พายนิ้วนะครับ
อ๋อ
ถามว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่ถ้ากำหนดให้พายมีค่าประมาณ22ส่วน7 เห็นไหมครับว่าบางครั้งตัวโจทย์ก็ไม่ได้กำหนดค่ารัศมีมาให้เราสามารถคำนวณได้เหมือนเดิมพวกเราสามารถคำนวณได้จาก1สูตรที่บอกว่าสูตรเส้นรอบฐานหรือเส้นรอบวงนั้นมีสูตรว่า2พาย
อ๋อ ค่ะ อืม
r
ค่ะ
จากนิยามตรงนี้นะครับเส้นรอบฐานที่ออกมาเป็น2พาย r สิ่งที่ผมกำหนดเมื่อกี้ให้ออกมาคือว่าเส้นรอบฐานมันยาวเท่าไหร่นะครับ
28พายค่ะ
เราก็จับสมการมันเท่ากันครับคุณชายหลักการง่ายๆเลย
อืม ค่ะ
จากตรงนี้เราจะพบว่า2พาย r เท่ากับ28พาย
ค่ะ
เห็นอะไร2อันเหมือนกันไหมครับ
เห็นพายค่ะ
งั้นเราสามารถที่จะตัดทอนพายออกไปได้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มี 2 คูณกับรัศมีอยู่ ซึ่งเท่ากับ 28 2 เท่าของรัศมีคือ
ค่ะ
28 รัศมีคือเท่าไหร่ครับ
14ค่ะ
ใช่เลยครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ น้องๆทางบ้านก็จะสามารถหารัศมีออกมาเริ่มต้นได้แล้ว
รัศมี ค่ะ
พอตอนนี้พอเราได้รัศมีออกมาเริ่มต้นนั้น เราก็สามารถเอาไปคำนวณเกี่ยวกับพื้นที่ผิวของกล่องกระดาษได้
ค่ะ
ถ้าโจทย์เนี่ยถามหาแค่ผิวข้าง เราก็คำนวณด้วยสูตร2 pi rh แต่ถ้าโจทย์ต้องการตัวฐานทั้งหมดนะครับ
อืม
ก็เป็น2 pi r กำลัง 2แต่ถ้าโจทย์ต้องการพื้นที่ผิวรวมทั้งหมดนั้นก็เอาไอ้2
ค่ะ
pi r กำลัง2บวกกับ2 pi rh ครับ ซึ่งก็จะออกมาเป็นในรูปฟอร์มของตรงนี้
อืม
แต่แน่นอนครับถ้าเกิดว่าต้องการคำนวณทั้งหมด เราก็สามารถดึงตัวประกอบร่วมออกมาได้ ซึ่งก็สามารถที่จะดึง2 pi r ออกมาได้ข้างในจะเหลือเพียงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ R บวก H ค่ะ
หลักการคำนวณเหมือนเดิมครับ พอแทนค่าออกไปนะครับ เปลี่ยนค่าพายเป็น
22ส่วน7ค่ะ
เปลี่ยน r ของเรานั้นออกมาเป็น
14ค่ะ
นะครับ ในวงเล็บนั้น 14 บวกกับ 20 ก็คือความสูงนะครับที่กำหนดให้แต่ต้นนะครับคำนวณตัดทอนทั้งหมดนั้นก็จะออกมาเป็น
2,992 ตารางนิ้วค่ะ
นั่นเองครับ นี่คือพื้นที่ผิวของกรณีที่เป็นกล่องกระดาษ
กล่องกระดาษ ค่ะ
แต่ถ้ามองกลับกันครับ ถ้าบางครั้งเราพูดถึงแค่ถังขยะ
อ๋อ
นะครับ หรือว่าถังอะไรต่างๆใช่ไหมครับตัวถังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวบนเนี่ยปากมันโล่ง
อืม
นะครับ ตัวล่างมันเป็นตูดอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเราทาสีนะครับ
ค่ะ
ตัวนะครับกล่องถังขยะหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราคำนวณแค่พื้นที่ผิวข้างก็พอ
อื
เราสามารถคำนวณพื้นที่ผิวข้างเฉยๆก็ได้
ม ค่ะ
แต่สมมุติว่าเกิดความสูงมันเท่าเดิมอะไรต่างๆเท่าเดิม เราไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งหารัศมีเลย เพราะพื้นที่ผิวข้างมีสูตรว่า2 pi rh อยู่แล้ว
ค่ะ
ใน concept ของ2 pi rh อยู่แล้วนะครับ เรารู้ผิวข้างของเราแล้วว่าเป็น 28 พาย
พายค่ะ
อยู่แล้ว ซึ่งก็สามารถคูณกับความสูงได้เลยครับ ซึ่ง 28 พายเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีค่าเป็น 28 คูณนะครับ 22 ส่วน 7 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคูณกับความสูงก็คือ 20 นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้มีตัวไหนที่สามารถตัดทอนได้บ้างครับ
ก็จะมี7กับ28ค่ะ
7 1 7 7 4 28 แล้วจะกลายเป็น
28
4 คูณ 22 คูณ 20 ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะได้คำตอบออกมาเฉพาะผิวด้านข้าง
ค่ะ
ก็คือ 1,760 ตารางนิ้วได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่ารูปทรงที่ว่านั้นเป็นยังไง ระหว่างรูปทรงที่ออกมาเป็นทรงปิดนะครับ มีฝาปิดทั้งคู่นะครับหรือเป็นกล่องที่ไม่มีฝาปิดก็ไม่ต้องคำนวณในส่วนของฐานได้เหมือนกันครับ
ค่ะ นี่ ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้เราคำนวณทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบของพื้นที่ผิวมาหมดแล้ว
ค่ะ
เราจะเอามาใช้กับกรณีของการทาสีครับ โดยธรรมดาแล้วเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสีนะครับ
อ๋อ
แล้วก็พื้นที่การใช้งานครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปครับของการบรรจุสีในถังนะครับ ซึ่งเราเรียกถังเนี่ยแต่ปริมาตรเรียกว่าแกลลอนครับ
อ๋อ
ซึ่งแต่ละแกลลอนเนี่ยมีขนาดปริมาตรที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แน่นอนครับเวลาบรรจุแกลลอนออกมาจะเป็นลิตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งไอตัวที่ว่าเนี่ยข้างกระป๋องเนี่ยนะครับหรือข้างถังเนี่ยจะมีการระบุด้วยว่านะครับถังนี้เป็นขนาดกี่แกลลอน
อืม
ซึ่งแต่ละแกลลอนที่ว่านี้สามารถทาสีได้กี่ตารางเมตร
โอ
หน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ
้ ค่ะ
ที่พูดอย่างนี้เพราะเดี๋ยวต้องใช้วิธีการทาสีด้วย โดยธรรมดาแล้วเราจะทาสีรองพื้น1เที่ยวครับ
อืม
แล้วเราต้องทาสีทับกันทั้งหมด2รอบครับ
ค่ะ
มันแปลว่าคุณซ้ายเนี่ยจะต้องคำนวณดีๆนะครับ ว่าคุณทายต้องซื้อสีกี่แกลลอนกี่ถังไป
ได้เลยค่ะ
ที่วัดออกมาเนี่ยตอนแรกที่จะต้องเอามาให้เราทาเนี่ยมีทั้งขนาดห้องใช่ไหมครับที่เราคำนวณไปแล้ว แล้วเสาก็ต้องทาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเสาสังเกตไหมครับว่าถ้าเป็นเสาเนี่ยนะครับมันจะไม่มีฐาน
อืม
นะครับสองฐานเลยเพราะว่าอันนึงจะถูกปิดไว้ข้างล่าง
ค่ะค่ะ
นะเราทาแค่ผิวข้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฐานข้างบนเราทาไหมครับ
ไม่ค่ะ
เราประกบใส่เพดานเลยใช่ไหมครับ
เพดานใช่ค่ะ
งั้นแปลว่าเราจะคำนวณเพียงแค่ผิวข้าง
ใช
ซึ่ง่ผิวข้างของเรานี่จะใช้สูตรว่า2 pi rh
ค่ะ
โอเคพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคำถามก่อน เสาของคุณทรายสูงเท่าไหร่ครับ
อืมมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งสูงอยู่ที่5เมตรค่ะ
โอ้รัศมีเสาเนี่ยลองวัดมาหรือยังครับประมาณเท่าไหร่ครับ
รัศมีเสาจะอยู่ที่21เซนติเมตรค่ะ
โอ้แสดงว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนี่คือ42 เซนติเมตรเลยโอเคโอเคโอเคก็ถือว่าต้นใหญ่พอสมควรนะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณกันว่าพื้นที่ผิวข้างของเสานี่อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็มาคำนวณว่าต้องใช้สีเนี่ยกี่แกลลอนกันแน่
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคเริ่มต้นกันก่อนครับตามสูตรการหาพื้นที่ผิวก็จะมีสูตรว่า2 pi r คูณ h นะครับเพราะฉะนั้นแทนค่าลงไปตามตัวเลยครับ
ค่ะ
เพียงแต่ทริคเล็กๆน้อยๆของตรงนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าแกลลอนเนี่ยมันคำนวณออกมาเป็นหน่วยที่เป็นตารางเมตรดังนั้นหน่วยทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะต้องเปลี่ยนออกมาในรูปของเมตรก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราคำนวณออกมาเป็นรูปเซนติเมตรเราจะเหนื่อยมากในการคำนวณ
อืม
คำนวณออกมาเป็นเมตรจะง่ายกว่าในการคำนวณตอนจบไม่ต้องมาแปลงอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้มาดูครับพายเนี่ยนะครับเราให้เป็น22ส่วน7 เหตุผลที่ต้องให้เป็น22ส่วน7ด้วยเหตุผลว่าเราลองสังเกตตัวรัศมีสิครับ
ค่ะ ค่ะ 21ค่ะ
21นั้นเป็นตัวประกอบร่วมของ7ใช่ไหมครับซึ่งมี 7คูณ3อยู่ดังนั้นควรจะเขียนทางนี้แต่สำคัญที่สุดคืออย่างนี้ครับในโจทย์กำหนดไว้ว่าเป็นเซนติเมตร
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก่อนครับ
ค่ะ
การเปลี่ยนเซนติเมตรไปเป็นเมตรนั้นหลักการง่ายๆคือหารด้วย100นั่นเองครับเพราะว่า100เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ1เมตรโอเคตอนนี้เราได้แล้วนะครับว่า
ค่ะ
นะตัวเสานั้นมีรัศมีคือ
0.21ค่ะ
เยี่ยมครับคูณความสูงของเสาซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรอยู่แล้วก็เขียนได้เลยครับว่าเป็น
5ค่ะ
ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีตัวที่สามารถตัดทอนได้เพื่อทำให้เกิดการคำนวณที่ดีที่สุดของเราเพราะนั้นตัวไหนที่ตัดทอนได้บ้างครับ
7กับ 0.21 ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเอา7ไปหาร 0.21 ซึ่งจะออกมาเป็น
0.03 ค่ะ
โอเคเลยครับตอนนี้พวกเราจะได้สมการตอนจบแล้วของตัวเลขออกมาเป็น2คูณ22คูณ
0.03ค่ะ
และสุดท้ายคูณด้วย
5 ค่ะ
พื้นที่อยู่ที่ประมาณ
6.6 ตารางเมตรค่ะ
แต่นี่คือการทาแค่1รอบ
ค่ะ
โดยธรรมดาและการทาสีที่บอกต้องทากี่รอบนะครับ
2 รอบค่ะ
2รอบก็ต้องทาสีทั้งหมด2คูณ 6.6 ตารางเมตรก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 13.2 ตารางเมตรค่ะ
แต่ว่าเสาของบ้านคุณทรายเนี่ยนะครับใช้ประมาณกี่เสาครับ
มีทั้งหมด 4 เสาค่ะ
ถ้างั้น4เสาก็ต้องเอา4ไปคูณกับ 13.2 ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
52.8 ตารางเมตรค่ะ
ถ้า 52.8 ตารางเมตรเนี่ยก็มีสิทธิ์ให้คุณทรายเลือกครับว่าจะซื้อขนาด 2.5 แกลลอนไปเลยเพราะว่า 2.5 แกลลอนเนี่ยนะครับใช้ระหว่างประมาณ 70 ถึง 75 ตารางเมตรแต่ก็จะมีส่วนเหลือเยอะหน่อย
โอ้ ค่ะ
หรือคุณทรายจะซื้อขนาด 1 แกลลอนครับ 1 แกลลอนก็ประมาณ
โอ้
30 ครับซื้อ 2 อันก็จะเป็น
อา
60 ก็ใกล้เคียงกับ 52 ที่ว่านี้
งั้นทรายขอเป็นแบบ1แกลลอน2ถังค่ะ
ได้เลยครับก็จะเหลือเศษน้อยลงมาหน่อย
ค่ะ
นะครับ
ต้องขอบคุณคุณโซ่มากเลยนะคะ ที่วันนี้มาสอนทรายในการคำนวณหาพื้นที่ผิวทรงกระบอก แต่แหมพอพูดถึงทรงกระบอกปุ๊บทรายรู้สึกหิวขึ้นมาเลยละค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็พอดีทรายไปดูรายการหนึ่งมาค่ะ รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เขาพาไปกินแล้วก็ไปทำอาหารในกระบอกด้วยนะคะ
ทำอาหารในกระบอกทำยังไงอะฮะ
อ่ะถ้าอยากรู้ไปดูค่ะ
เขาจะทำเมนูหมูไม้ไผ่ เขาก็จะทำเมนูไข่ใส่กระบอกไม้ไผ่ ใส่ข้าวโพด ต่อไปเขาจะ ใส่
ใส่ผักใส่ผัก
ซีอิ๊ว
ใส่ผัก
ใส่ไข่แล้วก็ใส่อันนี้ต้นหอมแล้วก็ใส่แครอทแค่นี้แหละ เสร็จแล้วเราจะใส่กระบอกแล้วก็จะเอาไปเผา เสร็จแล้วไปให้คุณลุงเผาดีกว่า เขาเผาไปกัน อาหารข้างในก็น่าจะสุกแล้วน่าจะกินได้ ไม้ไผ่มันกันไฟไว้ทำให้อาหารเราไม่ได้ไหม้ กระบอกมันหนาไฟมันไม่เข้าไปในกระบอก อร่อย อร่อย ย่างอร่อย แล้วเพื่อนๆล่ะ อยากทำเมนูอะไร ใส่กระบอกไม้ไผ่กันบ้าง
แม่ข้าวหลามนี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ
หิวเลยครับแต่ก่อนจะไปหาอะไรกินกันเนี่ยผมขอสรุปให้ฟังสักรอบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ผิวทรงกระบอกดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของทรงกระบอกนะครับเวลาเราจะหาพื้นที่ผิวเนี่ยนะครับจะต้องเกิดจาก2พื้นที่ฐานนะครับบวกกับพื้นที่ผิวข้างซึ่งถ้าเกิดเราตัดทรงกระบอกออกมาเนี่ยเราจะพบว่า ตัวทรงกระบอกที่ว่านั้นนะครับพื้นที่ฐานของมันนั้นฐานเป็นรูปวงกลมซึ่งวงกลมนั้นมีสูตรพื้นที่ว่า pi r ยกกำลังสองดังนั้นนะครับมี2อันก็ต้องมีสูตรว่า2 pi r ยกกำลังสองนั่นเองนะครับส่วนผิวข้างนั้นเราลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าผิวข้างของตัวทรงกระบอกนั้นนะครับผิวข้างมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งความสูงนะครับของทรงกระบอกนั้นมันตรงกับนะครับความกว้างของตัวฐานผิวข้างพอดีเลยซึ่งว่าความยาวที่ว่านี้นะครับดันยาวพอๆกับเส้นรอบฐานดังนั้นนะครับตัวพื้นที่ผิวข้างก็เลยมีสูตรว่านะครับความยาวรอบฐานคูณความสูงในความยาวรอบฐานของทรงกระบอกนั้นนะครับมีสูตรว่า2 pi r ซึ่งความสูงในทรงกระบอกนั้นเรากำหนดให้เป็น h นะครับนั้นพื้นที่ผิวข้างก็เลยมีสูตรว่า2 pi r h นั่นเอง ดังนั้นสมการหรือสูตรในการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกก็เลยมีสูตรว่า2 pi r ยกกำลัง2บวกกับ2 pi r h นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าโจทย์ต้องการที่จะถามรวม มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะดึงตัวประกอบร่วมออกมาเพื่อไม่ต้องคำนวณค่าพายหลายรอบนะครับ ใน2สมการที่ว่านั้นหรือ2พจน์นะครับที่ว่านั้นโทษทีนะครับใน2พจน์ที่ว่านั้นมีตัวประกอบร่วมก็คือ2 pi r เราสามารถที่จะดึง2 pi r ออกมาได้ครับแล้วจะเหลือแต่ละพจน์นั้นออกมาเป็น r บวกกับ h นั่นเองดังนั้นสมการสูตรรวมนะครับก็จะมีสูตรว่า2 pi r วงเล็บนะครับ r บวก h นั่นเองครับ
หากน้องๆมีคำถามนะคะ แล้วอยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ สามารถกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ สำหรับวันนี้พี่ทรายและคุณโซต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้งั้นผมขออนุญาตไปซื้อข้าวหลามกินก่อนนะครับแถวนี้มีร้านอร่อยอยู่นะครับ
อุ้ยงั้นเดี๋ยวทรายไปด้วยสิคะ
เดี๋ยวคุณชายไม่ไปซื้อถังสีเหรอครับ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อค่ะ หิวแล้วอยากกินข้าวหลามมากกว่า
วันนี้เอาสัก8ถังเลยนะครับ
ไปซื้อข้าวหลามกันดีกว่าค่ะ